สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยกันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับครูบอสนะครับจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันอ่านักเรียนคุ้นกันไหมครับอ่านักเรียนอาจจะเคยเรียนมาแล้ว แต่ในวันนี้ครูบอสจะมาทบทวนให้นักเรียนได้ฟังกันอีกครั้งว่ามาตราตัวสะกดคืออะไรและมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ มาตราตัวสะกดนะครับ หมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำนะครับ มีเสียงผสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด แปด มาตราด้วยกันนะครับ ตามประเภทของมาตราตัวสะกดมีดังนี้นะครับ คือมาตรากอกา หรือว่าแม่กอกานั่นเอง คือไม่มีตัวอะไรครับนักเรียน ไม่มีตัวสะกดนะครับ ส่วนมาตราที่มีตัวสะกดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะครับ มีสี่มาตราได้แก่ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะครับ ส่วนมาตราตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ มีทั้งหมดสี่มาตราเช่นกัน ได้แก่ แม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กลนะครับ อ่า เหมือนในช่องสีส้มนี้เลยนะครับ อ่ะ ซึ่งแต่ละมาตราเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปเรียนรู้กันเลย มาเริ่มกันที่แม่กอกา หรือว่ามาตรากอกานะครับ อ่า คือพยางค์หรือคำที่ไม่มีเสียงตัวสะกดหรือเสียงพยัญชนะท้ายนะครับ อาจมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ หรือบางคำอาจจะมีตัวการัน อ่า อย่างเช่นคำว่า คูหา อ่า นักเรียนดูคำว่าคูหา มีตัวสะกดไหมครับ ไม่มีเนาะ อ่า ชะลอ เรือใบ พายุ เจ้าเล่ห์ อ่า อันนี้มีการันนะครับ กระทะนารี ฟ้าผ่าคีรี และก็ราตรี อ่า คำเหล่านี้เป็นคำมาตรากอกา หรือว่าแม่กอกาทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่มีพยัญชนะท้ายนะครับ ถ้าต่อมาเรามารู้กันเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราจะมีแม่อะไรกันบ้างครับนักเรียนอ่านไปพร้อมกัน แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิล อ่า มาตราเหล่านี้นะครับจะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น และออกเสียงตามตัวสะกดนั้น ถ้าเรามาดูกันที่มาตราตัวสะกดแม่กง แม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดครับนักเรียน มีตัวงองูเป็นตัวสะกด อ่า ตัวอย่างเช่นคำว่า เตียง กางเกง เห็นไหมครับ งองูเนาะ ลองกอง อ่า มาตราต่อมาค่ะนักเรียนคือมาตราตัวสะกดแม่กลม มีมอม้าเป็นตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า ร่มนะครับ อมยิ้ม เห็นไหมมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเนาะ ดื่มนม อ่า มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นกัน อ่า นักเรียนอย่าลืมดื่มนมทุกวันนะคะ ต่อมาครับเป็นมาตราตัวสะกดแม่เกย แม่เกยเนี่ยมียอยักษ์เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าถ้วย สร้อยนะครับ และม้าลาย อ่า นักเรียนดูคำว่าม้านะครับ นักเรียนคำว่าม้าเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ย แม่กอกานะครับ เพราะว่าม้าไม่มีตัวสะกดใช่ไหม ส่วนคำว่าลายเนี่ยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดก็คือแม่เกยนั่นเอง ต่อมามาตราตัวสะกดแม่เกิลนะครับ แม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า แมว มะนาว อ่า นักเรียนดูคำว่ามะนาว มะเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับนักเรียนคำว่ามะ คำว่ามะ มาตราตัวสะกดแม่กอกานะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรครับนักเรียน ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมครับ อ่า ส่วนคำว่านาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดใช่ไหม ก็คือแม่เกิลนั่นเอง มาต่อที่มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ จะมีแม่อะไรกันบ้างอ่านไปพร้อมกันครับ แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กดนะครับ อ่า มาตราตัวสะกดเหล่านี้เนี่ยมีตัวสะกดหลายตัวสะกดเลย แต่ว่าออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน อ่า นักเรียนงงไหมครับ อ่ะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับ มาตราตัวสะกดแม่กก อ่า มีตัวสะกดทั้งหมด สี่ตัวเลย นั่นก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะครับ แต่ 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 แต่ว่าเวลาออกเสียงเนี่ย จะออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเลย อ่า อย่างเช่นคำว่าเมฆ มอเอกอเมฆ อ่า อีกตัวหนึ่งครับนักเรียน ตัวเลข อ่า คำว่าตัวเป็นมาตราแม่อะไรครับ มาตราตัวสะกดแม่กอกานั่นเอง เพราะว่าเป็นสระใช่ไหม สระอัว ตออัวตัว เป็นแม่กอกานะครับ ส่วนเลขเนี่ย นี่เห็นไหมคำว่าเลข เขียนเป็นขอไข่ แต่ว่าอ่านเหมือนมีกอไก่ เป็นตัวสะกดใช่ไหมครับ และยังมีคำอื่นอีกมากมายเลยครับนักเรียน อย่างเช่นคำว่า ปาก โชค วิหก ประมุข สมัคร หรือว่าพริกนะครับ มาต่อกันที่มาตราตัวสะกดแม่กบ แม่นี้เนี่ยมีตัวสะกดทั้งหมดห้าตัว นั่นก็คือ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟันนะครับ แล้วก็พอสำเภา อ่า มีตัวสะกดทั้งหมดห้าตัว แต่ออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด อ่า เรามาดูกันครับว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่ายีราฟนะครับนักเรียนเห็นไหม ฟอฟัน เขียนเป็นฟอฟันเป็นตัวสะกด แต่ว่าเวลาอ่านนะครับ อ่านว่ายีราฟ มีมอมา เอ้ย มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดเนาะ คำว่าทัพพี อ่า ทับ พอพาน เขียนเป็นพอพาน แต่ว่าอ่านเวลาอ่านเป็นบอใบไม้ใช่ไหมครับ อ่า นี่แม่กบก็มีคำอีกเยอะแยะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคำว่าบาป สุภาพ ราฟนะครับ รูปภาพ อ่า ทะเลสาบ สรุปและเคารพนะครับ มาต่อกันที่มาตราตัวสะกดแม่กล มีตัวสะกดหกตัวด้วยกันนั่นก็คือ นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือนะครับ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬา อ่านออกเสียงเหมือนมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดเลยนะครับ อย่างเช่นคำว่าอาหาร เห็นไหมครับ รอเรือเป็นตัวสะกด แต่ว่าเวลาอ่านเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดเลย ลูกบอล อ่า คำอื่นๆเพิ่มเติมก็มีคำว่าผลไม้นะครับ บริการ กตัญญู อ่า บึงกาฬ นี่เห็นไหม รอจุฬาเป็นตัวสะกดนะครับ ของขวัญก็เป็นยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับ มาต่อกันที่มาตราตัวสุดท้ายแล้วครับนักเรียนคือมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ มาตรานี้เนี่ยมีตัวสะกดทั้งหมดสิบหกตัวเลย นั่นก็คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ทอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษีและสอเสือนะครับ นักเรียนโอ้โหมีเยอะมากเลย แต่ว่าเวลาออกเสียงเนี่ยออกเสียงเหมือนมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดเลยนะครับนักเรียน อย่างเช่นคำว่าบวชอ่าเป็นพระพระบวชใช่ไหมครับ บวชเขียนเป็นชอช้าง แต่ว่าอ่านเหมือนมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับ ตำรวจนี่นี่คำนักเรียนแม่กดคำเพิ่มเติมก็มีคำว่าอิดอันนี้ถอฐานเป็นตัวสะกดนะครับ ปราสาทก๊าซนี่ซอโซ่นะครับ ปรากฏ กฎหมายอ่าเพชรและอำนาจนักเรียนครับเรามาทบทวนความรู้ที่เราไปเรียนวันนี้ดีกว่ากับกิจกรรมคำนี้มีกี่มาตรานะครับคำแรกครับคำว่ามะนาว มะนาวมีกี่พยางค์ครับนักเรียน มีสองพยางค์ใช่ไหมครับมีคำว่ามะกับคำว่านาวสองพยางค์นี้มีมาตราตัวสะกดอะไรบ้างครับนักเรียนเฉลยนะครับมีแม่กอกากับแม่เกิลคำว่ามะเป็นแม่กอกานะครับเพราะว่าไม่มีตัวสะกดส่วนคำว่านาวคือแม่เกิลเพราะว่าตัวสะกดเป็นอะไรครับนักเรียนเป็นวอแหวนนั่นเองคำต่อมาครับนักเรียนคำว่าดาวตกนี่มีกี่พยางค์ครับนักเรียนมีสองพยางค์อีกเช่นกันมีคำว่าดาวและมีคำว่าตกอ่าคำนี้มีกี่มาตรานะครับเฉลยนะครับมีสองมาตราคำว่าดาวเป็นมาตราแม่เกิลเพราะว่ามีวอแหวนเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับส่วนคำว่าตกเป็นแม่กกนั่นเองเก่งมากๆเลยทีนี้ครับนักเรียนเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแล้วครูบอสก็มีภาระงานให้นักเรียนได้ทำกันนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่สามสิบสองข้อที่หนึ่งนะครับนี่ให้นักเรียนเขียนชื่อผักสมุนไพรและบอกมาตราตัวสะกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยอย่าลืมส่งมาให้ครูดูด้วยนะครับว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างครูรอชมอยู่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครูบอสขอลาไปก่อนสวัสดีครับ